โครงการที่มีมากกว่าคำว่าสบาย เพราะใช้เวลาเดินทางไป MRT ท่าพระเพียงแค่ สี่ นาที และเดินทางไปเดอะมอลล์ท่าพระเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น และนี่คือยูนิโอจรัญสามที่จัดเต็มทั้งส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวก โดยมีทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนส รวมไปถึงร้านสะดวกซื้อและบริการรถรับส่ง และที่สำคัญใต้โครงการยังมีร้านซักรีดให้อีก บอกเลยว่าอยู่ที่นี่สบายของจริง โดยตัวห้องที่เราพามาดูตอนนี้ จะเป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร และผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท บอกเลยว่าใครที่เช่าอยู่ให้รีบมาซื้อด่วนๆ โดยเขาการันตีว่าให้เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมดนี้เลย ข้อดีของห้องนี้เลยคือเขาจะใช้บานเลื่อนกั้นแบ่งโซน ถ้านอนตอนกลางคืนสามารถปิดกั้นเพื่อให้แอร์เย็นไว้ได้เลย และที่สำคัญเขายังเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้อีก ซึ่งส่วนห้องนอนเขาก็มีดาวไลท์มาให้ด้วย สวิตช์ไฟดาวไลท์อยู่ตรงหัวเตียงเลย สามารถเอื้อมเปิดได้ เวลาที่อยากเข้าห้องน้ำกลางดึกไม่ต้องคลำหาในความมืด และที่สำคัญเขายังใช้กระเบื้อง เอส พี ซี ที่ทนทานและกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญยังกันลามไฟอีกด้วย ดูแลทำความสะอาดง่ายและปลอดภัย และลืมประตูแบบเก่าไปเลย ที่นี่เขาใช้ digital door lock ระบบล็อก ห้า ชั้น ที่ปลอดภัยหายห่วง และห้องนี้เขายังมีโซนห้องครัวมาให้อีก ซึ่งโซนครัวเขามีมาให้ทั้งตู้และลิ้นชัก รวมถึงซิงค์ล้างจาน และที่ที่เรายืนอยู่สามารถวางตู้เย็นได้อีกนะทุกคน ซึ่งทำอาหารก็สามารถเปิดระบายกลิ่นผ่านระเบียงได้เลย ระเบียงตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ และเหมาะกับการซักล้าง บอกเลยว่าขนาดห้องไม่ถึง สามสิบ ตารางเมตร แต่จัดสรรแบ่งส่วนได้ดีมาก อย่างห้องน้ำเขาก็ใช้สุขภัณฑ์สีขาว ให้มาครบทั้งโถสุขภัณฑ์และซิงค์ล้างหน้า ส่วนโซน shower เขาก็ให้เครื่องทำน้ำอุ่นมาฟรีอีกหนึ่งเครื่อง บอกเลยว่าพร้อมอยู่ของจริงลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ใครสนใจทักด่วนๆ